คุณอยากได้กล้องที่มุมสูงใช่ไหมโอเคเราทำให้คุณอยากได้กรีดพื้นใช่ไหมเราทำให้นี่ก็เป็น solution จาก BeeNAS ใช้ระยะเวลานิดนึงอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่างานเราไม่ได้เป็นงานแบบรีบเราค่อยๆทำให้มันดีที่สุดที่มันจะเป็นไปได้นะครับสุดท้ายก็คือกล้องแต่ละมุมเนี่ยเราก็จะติด label ไว้ให้หมดเลยว่าต้นสายคือเบอร์อะไรแล้วก็ปลายสายคือเบอร์อะไรนะครับเพื่อเวลาวันนึงเนี่ยเกิดอยากจะเปลี่ยนกล้องอยากจะเช็คสายอะไรเงี้ยสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเองได้เลย สวัสดีครับ BeeNAS ครับวันนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศลูกค้านะครับบริษัท Kiddo Pacific จำกัดนะครับลูกค้าขายสินค้าตามที่ทุกท่านเห็นนะก็จะเป็นเน้นก็คือของเล่นเด็กคาร์ซีทนะครับเราเข้ามาเสนอแล้วก็เข้ามาดีไซน์เข้ามาติดตั้งเนี่ยก็คือในส่วนของที่เป็นกล้องวงจรปิดระบบทั้งหมดนะครับโดยแบรนด์ที่เรามาทำเนี่ยก็คือจริงๆนี่เป็น site แรกๆเลยก็คือแบรนด์ Tiandy นะเป็นกล้องจากแบรนด์ Tiandy ก็แน่นอน Tiandy ภาษาจีนจ๋าๆอยู่แล้วไม่ต้องสืบนะครับก็คล้ายคลึงกับต้าหัว Hikvision นั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า Tiandy เนี่ยทำไมถึงต้องเป็น Tiandy เรามาคุยตรงนี้ก่อนจะช้าไปเรื่อยๆนะเดิมเนี่ยลูกค้าเขาใช้กล้องนี้อยู่แล้วจากผู้ติดตั้งเจ้าหนึ่งแล้วทีนี้ก็เจ้านั้นอาจจะติดต่อไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ทำ something ทีนี้ลูกค้าก็มาติดต่อเราว่าเอ้ยเขาสนใจ Tiandy นะแต่ว่าคุณมีรุ่นใหม่หรือว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่ไหมเพราะว่าของเดิมมันก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ของใหม่เขาก็โอเคเขาไม่เปลี่ยนแบรนด์เขาก็เอาตัวนี้แหละนะครับโดย solution เนี่ยไม่ซับซ้อนอะไรก็เป็น เอ็น วี อาร์ บันทึกลง เอ็น วี อาร์ ปกติแต่เพียงแต่ว่าไซส์เนี่ยที่เราออกแบบทั้งหมดอ่ะมัน สามสิบเก้า กล้องนะครับก็เกือบจะ สี่สิบ ทีเนี้ยด้วยสเกลประมาณเนี้ย เอ็น วี อาร์ ที่เราใช้เนี่ยที่รองรับคือ แปดสิบ Channel ไปเลยนะครับรุ่น ที ซี อาร์ สามแปดแปดศูนย์ นะครับก็เป็นรุ่นที่เป็นรองรับเอ่อแปดสิบ Channel นะครับแล้วก็บันทึกด้วยโปรโตคอลแบบ เอช สองหกห้า นะครับใส่ฮาร์ดดิสก์น่าจะได้ maximum ถ้าจะไม่ผิดน่าจะได้อยู่ แปด ลูกนะครับ maximum size ต่อลูกเนี่ยน่าจะมันได้ สิบ กว่าเทนะครับถามว่าไซส์นี้พิเศษยังไงถึงต้องมานั่งคุยเพราะว่าเราไซส์เนี่ยเราใช้เวลาค่อนข้างน้อยคือ สี่สิบ กล้องเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ประมาณสิบ วันวันนี้คือวันที่สิบนะครับที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยก่อนหน้านี้มันมีงานที่รายละเอียดค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมมาเล่าทีละ part นะเอา part กล้องก่อนให้จบก่อนกล้องเนี่ยเรามีอยู่ สี่ แบบนะครับแบบที่ หนึ่ง เป็นแบบ bullet นะครับ bullet ตัวนี้จะเป็นความละเอียดแบบ สองล้านพิกเซลนะครับรุ่น ที ซี ซี สามสอง คิว เอ็น นะครับก็เป็นกล้องแบบความละเอียดแบบสองเมกะพิกเซลนะครับสองล้านพิกเซลตัวนี้แน่นอนครับมีเรื่องของ warm light ด้วยตอนกลางคืนภาพได้สวยนะครับมี ไอ อาร์ ไอ อาร์ ก็คืออินฟราเรดได้ไกลถึง สามสิบ เมตรนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มีไมโครโฟนด้วยในตัวนะครับราคาตัวนี้เป็นราคาโปรเจกต์นะครับก็คือเป็นราคาพิเศษอยู่ที่พันกว่าบาทเท่านั้นเอง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับก่อน แวต นะเป็นเลนส์ fix นะครับที่มุมกว้างแบบ สองจุดแปด คือถามว่าทำไมถึงไม่ใช้เลนส์ที่สูงกว่านี้เช่น สี่ มิลหรืออะไรกว่านี้เนี่ยเพราะว่าลูกค้าโดยส่วนใหญ่ประเทศไทยอ่ะเขาไม่ได้แบบเหมือนบอกว่าผมจะต้องอยู่ตรงนี้เหมือนถึงอยู่ห่างจากกล้องประมาณหกเมตรแล้วจะชัดเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาต้องการแบบขอให้มันดูกว้างๆแล้วให้มันดู คมๆแล้วกันพอละแค่นั้น เพราะฉะนั้นด้วยความโจทย์แบบนี้ สองจุดแปด มิลมันได้เปรียบมากกว่า คือพอเราเอา สองจุดแปด มาเนี่ยมันได้มุมกว้าง พอมันกว้างปุ๊บเนี่ยภาพที่มันจะซ้อนทับกันระหว่างกล้องมุมนี้กับมุมอีกมุมหนึ่งอ่ะมันก็จะได้ smooth ดีกว่า คือคนเดินจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งอ่ะมันก็จะรับกันต่อเนื่องกันได้ดีกว่าเนาะมันก็จะไม่มีช่วงที่เป็น dead ต่อมาก็จะเป็นกล้องแบบโดมนะครับเอาไว้ติดภายในออฟฟิศนะครับ จะเป็นกล้องที่เราเรียกว่า turret คล้ายๆโดมอะแต่ว่ามันเป็นคือคือถ้าโดมมันจะเป็นแบบฝาครอบเลย คือเราปรับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัว turret เนี่ยคือเราสามารถจะเอามือเนี่ยไปปรับจูนมันได้อยู่ ก็เป็นความละเอียดสองล้านเหมือนกัน โดยใช้รุ่น ที ซี ซี สามสอง เอ็กซ์ เอ็น นะครับความละเอียดสองล้านพิกเซลนะครับบันทึกแค่ สอง ห้า เลนส์ สองจุดแปด เหมือนกัน คือสเปคเหมือนกันทุกอย่างแต่แค่ปรับ body เท่านั้นเอง ต่อมาเป็นกล้องที่พิเศษขึ้นมานะครับ ก็เป็นกล้องมุมที่เราติดตรงคานบริเวณที่รถกระบะจะถอยเข้ามาโหลดสินค้านะครับเราทางทีมดีไซน์เนี่ยก็คือใช้กล้องที่เป็นความละเอียดแบบ สี่ ล้านพิกเซลนะครับใช้เป็นรุ่น ที ซี ซี สามสี่ คิว เอ็น นะครับเป็นกล้องแบบ bullet เหมือนกันครับทรงกระบอกนะครับแต่ว่าความละเอียดคือ สี่ ล้าน โดยใช้เลนส์ที่ สองจุดแปด มิลอีกเหมือนกันนะครับก็ได้ภาพวายภาพกว้างนะครับเรื่องไอตัวย้อนแสงเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ดีเพราะมันมีดิจิตอล WDR อยู่แล้วก็มันก็เกลี่ยแสงนะครับเพราะว่าตรงส่วนที่เป็นโกดังกับไอตรงส่วนที่รถกระบะถอยเนี่ยเราต้องเข้าใจ scene ก่อนว่า scene ตรงที่รถกระบะถอยเนี่ยมันจะมีแสงแดดจัดๆเลย แล้วไอ้ตรงตรงโกดังเนี่ยแน่นอนครับมันก็เป็นที่มืดเปิดไฟฟลูออเรสเซนต์เพราะฉะนั้นมันจะมีความต่างระหว่างความมืดกับความสว่างอยู่ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยก็ทำออกมาภาพออกมาได้สวย แล้วก็แล้วก็แสงก็จัดการเรื่องแสงได้ดีนะครับโดยใช้ความละเอียดสี่ล้านครับเพราะว่าจะให้เน้นว่ามีสินค้าอะไรโหลดขึ้นไปบ้างนะครับเวลาเขาใส่ของพาเลทขึ้นมาแล้วก็ก่อนที่จะยกเข้าใส่กระบะเนี่ยก็จะได้มีข้อมูลตรงนี้นะครับสุดท้ายครับเป็นกล้องที่นานๆได้ติดทีนานๆได้เห็นทีนะจะเป็นกล้องแบบ pan tilt zoom นะครับหมุนได้ปรับซูมได้ความละเอียดอยู่ที่สองล้านพิกเซลครับเป็นรุ่น ที ซี เอช สามสองสี่ เอส นะครับเป็นรุ่นความละเอียดสองล้านพิกเซลอย่างที่พูดไปแล้ว สามารถซูมได้จนถึง ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ติดตรงอาคารครับที่จะส่องเข้าไปจนถึงปากประตูเพื่ออะไรลูกค้ามีความต้องการที่จะดูป้ายทะเบียนรถที่เข้ามาเข้าออกเข้าออกคือเอาให้มันชัดๆไปเลยซูมไม่เห็นเลยเวลาคนเข้าคนออกหรือว่ารถเข้ารถออกนะครับเพราะฉะนั้นเขาอยากได้ตรงนี้ pan tilt ก็คือเขาสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้วก็ซูมได้หมดเลย คือถ้าจาก scene ที่ตึกเราติดเนี่ยเราสามารถซูมไปอีกตึกหนึ่งได้เลย คือเห็นละเอียดชัดมากนะครับปัจจัยหนึ่งผมแทรกนิดนึงเนี่ยกัน ถ้าใครอยากจะได้แบบซูมให้เห็นชัดๆอ่ะจะไปเน้นพิกเซลดีพิกเซลเยอะๆ เช่น สี่ ล้าน แปด ล้าน หรือจะเน้นซูมผมมองนะว่าควรจะเน้นซูมมากกว่า คือเอาซูมเยอะๆไปก่อน พอซูมเยอะเนี่ยรายละเอียดมันค่อนข้างครบ คือซูมด้วยเลนส์อ่ะมันไม่แตกเท่ากับการซูมด้วยพิกเซล เป็นกล้องจาก Tiandy นะครับ ตัวนี้ถามว่าตัว Tiandy ก็คือมันมีเรื่องของ Surge Protection ด้วยนะครับ อย่างไอตัวกล้อง outdoor เนี่ยก็คือรองรับได้ถึง สี่ เค วี ก็คือเรื่องการฟ้าผ่าเรื่องของ จริงๆฟ้ามันไม่ได้ผ่าลงตรงกล้องตรงๆนะมันอาจจะผ่าตรงสายไฟผ่าตรงเสาไฟนี้แต่มันมีประจุเหนี่ยวนำอยู่ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันไม่มี surge ตรงนี้กล้องก็จะพังง่ายพังไวแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ไอตัว Tiandy มันแถมตัวพวกเรื่องของฟิวส์พวกนี้ไว้หมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้คร่าวๆมาเล่า solution อีกนิดนึงคือที่เราเสนอไปเนี่ยเราเสนอไปพร้อมกับ network ที่เป็น Ruijie นะครับก็ในอยู่ใน sub-brand ที่เป็น Reyee เราก็จะวาง hub ในแต่ละโกดังแต่ละ node นะครับแล้วก็ช่างของเราเนี่ยงานติดตั้งของเราเนี่ยคือมันยากตรงที่เขาจะติดตรงแนวรอบรั้วเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ติดตรงรั้วเลยรั้วแบบรอบโรงงานเนี่ยไม่ติดเลยความยากของงานของเราก็คือเราต้องกรีดพื้นส่งช่างมาแค่สองวันแรกนี่คือหมดเวลาไปกับการกรีดกรีดพื้นซีเมนต์แล้วพื้นซีเมนต์ของเขาเนี่ยไม่ใช่พื้นซีเมนต์ที่มันแบบบางนะต้องเข้าใจว่าเป็นเป็นพื้นซีเมนต์ที่มันรองรับรถบรรทุกขนาดหกล้อสิบล้อเพราะว่าจะมีตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาดังนั้นเนี่ยตัวซีเมนต์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับตัว strength เนี่ยมันแข็งดังนั้นเนี่ยต้องแค่กรีดในหมดเวลาไปสองวันแล้วแยกพื้นแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาร้อยท่อพลาสติกสีขาวเนี่ยวางแล้วก็เทปูนทับนะครับเกลี่ยปูนทับก็จะให้เห็นตามภาพแหละว่างานเราออกมาเป็นแบบนี้คือถ้าถามว่าใครบอกว่าติดกล้องอ่ะห้าวันเจ็ดวันเสร็จไหมมันมันไม่ง่ายขนาดนั้นคือมันมีรายละเอียดที่ที่มันจะให้ลูกค้าจบและพึงพอใจมันยากกว่าทีนี้อีกเรื่องนึงที่ความยากก็คือเรื่องของสูงฮะเพราะว่าโรงงานอ่ะมันอยู่สูงโรงโกดังเก็บของสินค้าเนี่ยมันสูงราคาสูงอย่างน้อยก็สิบห้าเมตรดังนั้นเนี่ยการวางแผนในเรื่องของติดกล้องมุมสูงเนี่ยเลยต้องมีเราเดินสายมารอครับแล้วเดี๋ยวเราจะมีรถกระเช้าเข้ามาช่วยติดตั้งงานด้วยก็ใช้เวลานะครับในเรื่องของความสูงอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของตัวกล้องภายนอกเราอ่ะก็มีพร้อมในเรื่องของการทำเสามารับเสาเนี่ยให้สูงอยู่ประมาณเมตรครึ่งนะครับกล้องมีระยะความสูงนิดนึงเพื่อให้มันหนีพ้นจากกำแพงแล้วก็ได้มุมภาพที่มันกว้างดังนั้นเนี่ยมาทีเดียวก็คือตอบโจทย์ครบทุกอย่างเลยกับลูกค้าเจ้าหนึ่งก็คือลูกค้าบอกคุณอยากได้กล้องที่มุมสูงใช่ไหมโอเคเราทำให้คุณอยากได้กรีดพื้นใช่ไหมเราทำให้นี่ก็เป็น solution จาก BeeNAS ใช้ระยะเวลานิดนึงอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่างานเราไม่ได้เป็นงานแบบรีบเราค่อยๆทำให้มันดีที่สุดที่มันจะเป็นไปได้นะครับสุดท้ายก็คือกล้องแต่ละมุมเนี่ยเราก็จะติด label ไว้ให้หมดเลยว่าต้นสายคือเบอร์อะไรแล้วก็ปลายสายคือเบอร์อะไรนะครับเพื่อเวลาวันนึงเนี่ยเกิดอยากจะเปลี่ยนกล้องอยากจะเช็คสายอะไรเงี้ยสามารถที่จะถอดเปลี่ยนเองได้เลยหรือว่าจะให้เราเปลี่ยนก็หาง่ายเช่นเฮ้ยกล้องนี้ดับสายมีปัญหาหรือว่ากล้องมีปัญหาเราก็จะได้เช็คง่ายน่าจะพอเห็นภาพกับตัวอย่างหน้างานแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาลอง insert ดูว่าตัวงานที่เราทำอ่ะช่างที่เราทำเนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับมันจะมีส่วนใหญ่จะมีเหลือรูปนิ่งเนาะเพราะว่าเราจะไม่ได้มาถ่ายคลิปบ่อยๆนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้ามีงานอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาคุยแล้วมาเล่าให้กันฟังสวัสดีครับ